สวัสดีทุกๆคนและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vazup นะครับช่องที่พวกเรานั้นจะพูดคุยกันทุกๆอย่างเกี่ยวกับหนังครับในที่สุดครับหลังจากที่พวกเราเนี่ยเล่าถึงเรื่องราวใน House of Dragon EP ที่ 4 สิ่งที่น่าสนใจที่สุดและเป็นสิ่งที่พวกเรานะครับกำลังนำเสนออยู่คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยครับนอกจากเรื่องราวปกรณัมแห่งมังกรครับมังกรที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องรอคอยกันมาสักพักหนึ่งแล้วกับเมลิสราชินีแดงนั่นเองครับอย่ามัวเสียเวลากันเลยดีกว่าครับเราไปเริ่มรับชมและรับฟังกับเรื่องราวของเมลิสราชินีแดงกันเลยดีกว่า เมลิสฉายาราชินีแดงถูกบันทึกเอาไว้นะครับว่าน่าจะเกิดก่อนปีที่ 75 จากการพิชิตครับเป็นไปได้นะครับว่าอายุของมันเนี่ยน่าจะราวๆที่ 60-80 ปีตัวของมันนะครับสีแดงสดสุดสกาวราวกับอัมพันธ์ปีกของมันสีชมพูก่อนหน้านั้นนะครับมันอาศัยอยู่ที่ Dragon Pit ครับก่อนที่เมลิสจะกลายเป็นมังกรคู่ใจของเรนิสนั้นมันเคยเป็นมังกรที่มีผู้ขี่มาก่อนแล้วครับและเขาคนนั้นก็คือราชินีอลิซาครับผู้เป็นแม่ของกษัตริย์วิเซริสในอนาคตและเดมอนนั่นเองครับจริงๆแล้วนะครับเธอเนี่ยต้องการที่จะขี่เจ้ามฤตยูบาเลเลียนครับทว่า Dragon Keeper นั้นเขาบอกว่าเจ้าบาเลเลียนเนี่ยมันมีอายุมากเกินไปแล้วแล้วก็เชื่องช้ามากๆพวกเขานะครับก็เลยแนะนำเจ้าเมลิสนี่แหละครับให้เธอได้ขี่เนื่องโดยเมลิสเนี่ยเป็นมังกรที่เร็วกว่าครับ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับเพราะหลังจากที่เธอได้เมลิสมานะครับเธอเนี่ยก็ไม่เคยห่างจากเจ้ามังกรตัวนี้เลยครับเธอไม่ไกลจาก Dragon Pit อีกเลยนะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และเธอนั้นชอบในการขี่มังกรของเธอมากๆครับมากๆเลยก็ว่าได้ชอบถึงขนาดที่ว่าหลังจากที่คลอดวิสลิสได้ 9 วันเท่านั้นนะครับเธอก็ผูกวิสลิสนะครับติดกับตัวเธอและเธอก็พาวิสลิสในวัย 9 วันนั่นแหละครับขี่ไปบนเมลิสอีกด้วยนะฮะเธอทำแบบนี้เช่นเดียวกันครับกับเดมอน ทว่าหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เธอเสียไปจากการคลอดลูกคนที่ 3 ครับตัวของเมลิสเองก็ไม่มีผู้ขี่อีกเลยแต่มันก็ไม่ได้นานสักเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าหลังจากนั้นได้ไม่นานนะครับผู้อ้างสิทธิ์คนต่อไปก็คือเจ้าหญิงเลนิสครับผู้ที่เราจะรู้จักกันในนามของราชินีไร้บัลลังก์ในอนาคตนั่นเองหลังจากที่เธอนะครับอ้างสิทธิ์ขี่เจ้าราชินีแดงตัวนี้นะครับเธอชอบในการขี่มันเป็นอย่างมากครับรักในการขี่แบบสุดๆเลย เธอนะครับเป็นอีกหนึ่งคนครับเหมือนกับเจ้าของคนแรกของเมลิสครับเธอขี่มันแทบจะทุกวันมังกรตัวนี้แทบจะไม่ห่างจากตัวของเรนิสเลยครับทั้งสองนะครับต่างเป็นหนึ่งเดียวกันรู้ใจกันมากกว่าสิ่งใดครับทว่าเธอนะครับรักการขี่ไม่แพ้กับใครอย่างที่ผมพูดไปเลยนะครับเธอยังขี่เจ้าเมลิสเนี่ยไปในงานแต่งของเธอเพื่อแสดงแสงยานุภาพความงดงามของราชินีแดงนี้อีกด้วยในงานแต่งของเธอนะครับ จริงๆแล้วนะครับหลังจากที่เริ่มซีซั่นมาเนี่ยเรายังไม่ได้เริ่มเห็นราชินีแดงเลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะมาเริ่มเห็นก็อีกตอนที่งานแต่งของเลนอร์วาเลเรียนแล้วครับกับเรนิล่านั่นแหละซึ่งตอนแรกนะครับก็ไม่ได้เห็นถึงขั้นที่ว่า ชัดเจนสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าเห็นแบบผ่านๆเนาะ และเราจะได้มาเจอแบบจริงๆแบบจังๆเลยนะคือหลังจากที่กษัตริย์วิเซริสเนี่ยสิ้นพระชนม์ลงไปแล้วเรนิสนะครับกำลังหลบหนีจาก King's Landing ซึ่งจะให้ทิ้งเมลิสก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเธอก็เลยแอบลักลอบเข้า Dragon Pit เพื่อเอาเมลิสนี่แหละครับออกจาก King's Landing ซึ่งการเปิดตัวครั้งแรกของเจ้าเมลิสเนี่ยก็ไม่เบาเลยครับเพราะว่าครั้งแรกที่มันเปิดตัวขึ้นมามันกวาดประชากรไปนับไม่ถ้วนเลยครับมันโผล่ขึ้นมากลางลานเลยครับตอนที่เอกอนเนี่ยกำลังที่จะขึ้นครองราชย์อยู่นั่นเอง ในตอนนั้นนะครับตอนที่มันโผล่มาเรนิสทำแค่เพียงแค่ขู่เท่านั้นครับซึ่งเอาจริงๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าเมลิสเนี่ยง่ำไปแบบคำเดียวกวาดคณะเขียวภายในคำเดียวเท่านั้นนะครับแบบ medium rare เชื่อไหมครับว่าสงครามไม่เกิดขึ้นแล้ว แต่อาจจะเป็นเพราะสิ่งที่เธอเคยบอกกับเรนิล่าหลังจากนั้นก็ได้นะครับว่าศึกใดไม่น่าเกลียดชังเท่าศึกที่ญาติต้องมาเข่นฆ่ากันเองมังกรต้องห้ำหั่นกันเอง เทพเจ้าจะสาปแช่งผู้ที่ฆ่าญาติกันเองก็อาจจะเป็นได้นะครับเธออาจจะยังไม่ง่ำเพราะว่าตอนนั้นหรือเปล่าก็เป็นได้นะแต่หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เธอเนี่ยหนีจาก King's Landing มาเข้ากับคณะดำซึ่งตอนแรกก็ยังหรอกครับรอสามีของเธอผู้ซึ่งจะตัดสินทุกๆอย่างนะฮะแน่นอนครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเจ้าหญิงเรนิสพร้อมกับเมลิสก็เข้าข้างคณะดำครับ หลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับเราจะได้เห็นเรนิสแล้วก็เมลิสเนี่ยบินรอบๆตามชายฝั่งเองตามทะเลเองคอยสอดส่องครับว่าจะมีศัตรูมาโจมตีไหมหรือมีการบุกใดๆไหมซึ่งราชินีแดงทำหน้าที่ของมันได้อย่างดีมากๆดีมากๆเลยครับและเราก็ไม่ค่อยได้เห็นว่ามันออกศึกเลยจนกระทั่ง EP ล่าสุดที่เราได้เห็นกัน การต่อสู้ของการไล่ลำของมังกรณวันนี้นะครับผมต้องบอกตามจริงเลยครับว่าเอาตามตรงเลยผมดูซ้ำด้วยครับคือผมติดใจมากชอบมากๆคือสมศักดิ์ศรีของเรนิสและก็เมลิสแบบสุดๆเลยครับ ชอบมากๆสมศักดิ์ศรีเลยก็ว่าได้จริงๆแล้วตามในซีรีส์เลยนะครับคือเรนิสเนี่ยสามารถที่จะโค่นมังกรทั้งสองลงได้เลยนะพูดก็พูดตามความจริงเลยครับสามารถเอาลงได้เลยถ้าไม่ใช่การโดนลอบโจมตีถามว่าลอบโจมตีมันแฟร์ไหมมันไม่แฟร์หรอกครับมันไม่โอเคหรอกแต่ยังไงซะครับมันเป็นกลศึกครับ ถ้าเกิดว่าจะบอกว่ามันไม่สมศักดิ์ศรีเลยมันไม่อะไรเลยมันไม่โอเคเลยก็พูดได้ครับมันก็ไม่สมศักดิ์ศรีแต่ทว่ามันคือผลลัพธ์ที่ดีที่สุดครับ เมลิสตาย การชนะกลายเป็นฝ่ายเขียวผู้ซึ่งได้ครอบครองชัยชนะในครั้งนี้ถือว่าคุ้มครับอาจจะไม่สมศักดิ์ศรีแต่เหลือใครมาเล่าล่ะครับถึงศักดิ์ศรีของมัน แทบจะไม่เหลือใครมาเล่าถึงศักดิ์ศรีในครั้งนั้นหรอกครับทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับการต่อสู้ในครั้งนั้นผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะฟังในคลิปที่ผ่านมานะครับว่าพวกเราเนี่ยได้พูดคุยกันไว้ยังไงนะฮะสำหรับใครที่ไม่เคยฟังนะครับสามารถย้อนกลับไปฟังได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์มาให้แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยครับในวันนี้นอกเหนือจากการต่อสู้ในครั้งนั้นเรามีเรื่องราวในฉบับของนิยายมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยครับว่าการต่อสู้ในครั้งนั้นการไล่ลามของมังกรในครั้งนั้นในหนังสือเขาอธิบายไว้ว่ายังไงนะครับ9 วันหลังจากที่ดัสเคนเดลส่งเลเว่นไปขอความช่วยเหลือจากเลเนลาความช่วยเหลือก็เข้ามาในรูปร่างของสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในเวสเทอรอสมันคือมังกร และมังกรนั้นคือเมลิสมังกรที่ใหญ่ที่สุดของฝ่ายดำเกล็ดสีแดงฉานประหนึ่งราวกับเลือดแต่สว่างสดใสราวกับทับทิมมันคือเมลิสราชินีแดงพร้อมกับเลนิสราชินีไร้บัลลังก์เมื่อประจักษ์แก่เหล่าสายตาพวกฝ่ายเขียวนะครับพวกเขาต่างยอมศิโรราบให้กับความน่าสะพรึงกลัวของมันทว่าหาใช่ความกลัวของคริสตันโคไม่เพราะเขาได้คาดการเอาไว้แล้วล่วงหน้าครับว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้คือเหตุการณ์อะไรไม่นานเสียงกองลั่นก็แผดดังขึ้นครับพลธนูระดมยิงใส่เมลิสเป็นห่าฝน เพื่อหมายมั่นที่จะปลิดชีวิตของมันทว่าการโจมตีนั้นกลับไร้ซึ่งประสิทธิภาพเมลิสยิ่งทวีความโกรธมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกซะยิ่งกว่าไฟของมันหลอมละลายชุดเกราะและเนื้อของเหล่าพวกศัตรูพวกทหารทำให้พวกเขาเหล่านั้นแตกทับย่อยยับไม่เป็นชิ้นดีไม่มีสิ่งใดที่จะต้านทานความแรงของเปลวไฟนั้นได้ไม่มีที่ให้ซ่อนไม่มีที่หลบหนีมีเพียงแค่ความตายและเปลวเพลิงเท่านั้นที่กำลังรอพวกเขาอยู่ คริสตันโคลอร์ดบัญชาการแห่งกองทัพ สั่งผ่านม่านควันและเปลวเพลิง ให้ยืนหยัดและยิงใส่ผู้ขี่มังกรทว่ามันกลับไม่เป็นผลใดๆครับ เพราะว่าทหารของเขาณเวลานี้มีเพียงแค่ความหวาดกลัวและสิ้นหวังเท่านั้นครับ พวกเขาไม่มีแรงที่จะคิดสู้อีกต่อไปแล้ว เวลานี้ทัพของคริสตันโคได้แตกพ่ายเรียบร้อยแล้วครับ ในขณะที่เมลิสกำลังแผดคำรามด้วยชัยชนะทว่ากลับมีเสียงคำรามตอบกลับมา เสียงนั่นคือเสียงมังกรของมังกรฝ่ายเขียวครับ มันคือเสียงของซันไฟผู้ขี่คือเอกอน และมังกรจากผู้พิชิตอย่างเวกาผู้ขี่คือเอมอนตาเดียว ใช่แล้วครับมันคือแผนการกับดักที่โค ได้วางแผนเอาไว้เพื่อโค่นมังกรของฝ่ายดำตัวใดตัวหนึ่ง และเลนิสคือผู้ที่ย่างก้าวเข้ามาในแผนการของโคในครั้งนี้ อันที่จริงแล้วนะครับ หากเผชิญหน้ากันแบบตัวตัวเมลิสมังกรที่ไวที่สุดในเวสเทอรอสณขณะนี้มีสิทธิ์มากครับที่จะชนะซันไฟหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นไปได้ว่ามันสามารถที่จะโค่นล้มเจ้าเวก้าก็เป็นได้ หากเผชิญหน้ากันเพียงลำพัง ไม่แน่นะครับว่า เมลิสราชินีแดงอาจจะคว้าชัยเหนือกว่าเวกาก็เป็นได้ทว่าในศึกครั้งนี้กลับไม่เป็นเช่นนั้นครับ เพราะศึกนี้คือศึกแห่งมังกร งานนี้จึงเป็นงานหินของเจ้าเมลิสเป็นอย่างมาก ที่ต้องรับมือกับมังกรทั้งสองตัว ในมุมมองของคนอื่นนั้นนะครับ นี่คือการต่อสู้ที่สิ้นหวังและหมดหวังในชัยชนะแล้ว และอาจจะเป็นเลนิสก็เป็นได้ที่ต้องสิ้นหวังทว่ากลับไม่ใช่สำหรับราชินีไร้บัลลังก์ผู้นี้เลย เธอแผดคำรามไม่ต่างจากมังกรของเธอ เธอแผดเสียงดังลั่นพร้อมกับหัวเจ้าเมลิส ให้เผชิญหน้าประจันศึกกับมังกรทั้งสองตัว การไล่ลามของมังกรทั้ง3คนบนฟากฟ้านั้นได้เริ่มต้นขึ้น เปลวเพลิงและควันไฟได้เปลี่ยนฟากฟ้าจากสีฟ้าให้กลายเป็นสีแดงฉานประหนึ่งกับเลือดบนท้องฟ้า การต่อสู้ของมังกรทั้ง3ตัวนั้น ได้ต่อสู้กันบนฟากฟ้าจนทหารแทบจะหยุดหายใจเลยณเวลานั้นก็เป็นได้ เจ้าเมลิสสามารถที่จะกัดเข้าไปที่ลำคอของเจ้าซันไฟได้ทว่าเวก้ากลับมาช่วยไว้จากฟากฟ้าทั้ง3ตัวนะครับ ต่างหมุนกันเป็นเกลียวอยู่บนท้องฟ้ารายรำบนท้องฟ้าพ่นไฟใส่กันและกัน จนกระทั่งพวกมันทั้ง3ตัวนั้น ตกเข้าไปที่กำแพงของลูกเลส ควันไฟและเปลวเพลิงทำให้ไม่มีผู้ใดต่างกลับมาเล่าเหตุการณ์ณเวลานั้นได้ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันมีอะไรบ้าง แต่ทว่าในม่านควันและเปลวเพลิงนั้นกลับมีเจ้าเวกาบินออกมาโดยไร้ซึ่งรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้น ไม่มีรอยแผลอะไรเลยจากการรบ แต่มันก็ไม่ชัวร์นักหรอกครับในการสู้ครั้งนั้นอย่างที่ผมบอกไปครับว่าไม่มีผู้ใดกลับมาเล่าเหตุการณ์นั้นได้ หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้นะครับเหนือสิ่งอื่นใดเลยครับ หากถามถึงเจ้าซันไฟ มันกลายเป็นมังกรพิการไม่สามารถบินได้อีกต่อไป เนื่องจากปีกของมันข้างหนึ่งถูกฉีกเป็นชิ้นๆ ส่วนเอกอนนั้น เขาร่างแหลกสลาย กระดูกหักแทบจากทุกซี่ ที่หนักไปกว่านั้นคือเกาะแขนทางด้านซ้ายของเขา ซึ่งโดนเปลวไฟของมังกรหลอมละลายจนกลายเป็นชิ้นเนื้อติดกับผิวหนังเลย และเมลิสหลังจากการต่อสู้ในครั้งนั้น มันได้ตายทันทีหลังจากที่ร่างของมันตกกระแทกกับกำแพง แหลกสลายเป็นชิ้นๆ ทว่าหากถามตัวเรนิสณเวลานั้น ร่างของเธอนั้นถูกเผาจนไหม้เกรียมจนไม่เหลือซาก กลายเป็นเศษซากจนมองแทบไม่รู้เลยว่า นั่นคือเรนิสราชินีไร้บัลลังก์จริงหรือเปล่า เพราะร่างนั้นไหม้เกรียมจนไม่สามารถระบุได้จริงๆ หลังจากศึกในครั้งนั้นครับ หัวของเมลิสถูกนำไปแห่ประจานรอบเมือง การศึกในครั้งนี้ทำเอาประชากรใน King's Landing หวาดผวาครับ หลังจากที่แห่หัวของมัน ผู้คนภายในเมืองครับต่างหวาดกลัวเป็นอย่างมาก และพากันหนีออกจาก King's Landing ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลังจากนั้นเป็นต้นมาครับ พระพันปีหลวงอาริเซนคิดว่าหากปล่อยให้เป็นเช่นนั้นต่อไป เมืองหลวงอาจจะไม่ดีเป็นแน่ เธอจึงตัดสินใจครับ ปิดประตูเมือง King's Landing ซะ เพื่อไม่ให้ผู้ใดหลบหนีออกจากนั้นเป็นต้นมา เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวภายในนิยาย ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าต่างจากในซีรีส์นิดหน่อยฮะ แต่ก็ไม่มาก ถามว่า 2-1 ไหมก็ 2-1 ครับ มันก็ไม่ได้ต่างกันหรอกครับ เพราะว่ายังไงซะท้ายที่สุดแล้วเวก้าก็มาโจมตีในท้ายที่สุดอยู่ดี ถามว่าในซีรีส์เจ้าเวก้าได้รอยขีดข่วนไหมก็มีอยู่นะครับ รอยเล็กแต่ก็อาจจะไม่มากหรืออะไรนะฮะ ก็นั่นแหละครับ คือเรื่องราวในซีรีส์นะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ ชอบแบบไหนมากกว่ากันระหว่างในนิยายหรือซีรีส์แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยครับ ที่แน่นอนเลยนะ ผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบและก็น่าจะสดุดีแก่ราชินีผู้ควรจะเป็นแน่นอนครับ นะฮะแต่ไม่ว่ายังไงเลยก็ตามไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบนะครับ ผมหวังเป็นอย่างมากเลยนะครับ ว่าในคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆจะชอบกันนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ กดแชร์เพื่อให้เพื่อนทุกคนครับได้มาดูด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ